เฮ้ยจริงๆเขาก็ลงมาหลายครั้งแล้วไม่ใช่หรอ พวกคุณนะไม่สังเกต พวกคุณไม่สังเกต เขามาแบบ แวบๆหลายครั้งแล้วไม่ใช่หรอ ผ่านไม่ผ่านไม่เกี่ยวกับผมแล้ว น้องเขาก็ไปเรียกไป ดูใจกันเอาเอง ไปดูใจกันเอาเอง
มีมาถามมาปรึกษาไหมคะ
ไม่มีระดับนิวเคลียร์ไม่ต้องมาปรึกษาดีเจเพชรจ้าหรอก เราตกลงกับนิวเคลียร์ว่าห้ามให้รู้ว่าเราสองคนน่ะ แบบ มีคนคุย เฮ้ยจริงๆเขาก็ลงมาหลายครั้งแล้วไม่ใช่หรอ พวกคุณนะไม่สังเกต พวกคุณไม่สังเกต เขามาแบบ แวบๆหลายครั้งแล้วไม่ใช่หรอ
แสดงว่าเรารู้ตลอดเลย
อ้าวผมก็ follow น้องอยู่ผมก็เห็น
ไม่เราก็รู้ว่าคนไหนอะไรอย่างงี้
รู้สิรู้โอ้ยผมเจอมาตั้งนานแล้วคุณบ๊อบบี้เนี่ยใช่ใช่
เป็นไงคะได้คุยหรือยัง
มีมาปรึกษาไหมคะ
งานศพเหรอ
อาม่า
น่าจะไปนะ น่าจะไปแต่ตอนนั้นเขาอาจจะแบบ คุยแบบเพิ่งรู้จักกันอะไรเงี้ยเขาแล้วมีเพื่อนของนิวเคลียร์มาเยอะ เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็น หลานๆอาม่าอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ก็เลยอาจจะจำไม่ได้ว่ามาหรือไม่มาแต่คิดว่าน่าจะมาแหละถ้าเป็นเพื่อนๆกัน
คนนี้ผ่านนะคะในฐานะที่เราตอนนี้ก็
ผ่านไม่ผ่านไม่เกี่ยวกับผมแล้ว น้องเขาก็ไปเรียกไป ดูใจกันเอาเอง ไปดูใจกันเอาเอง
มีมาถามมาปรึกษาไหมคะ
ไม่มีระดับนิวเคลียร์ไม่ต้องมาปรึกษาดีเจเพชรจ้าหรอก โถเขาโตแล้วเขาโตมากแล้วอะไรที่แบบทำแล้วแบบมีความสุขอ่ะก็ให้เขาทำเถอะใช่ แต่เขาลงมาหลายเว็บแล้วนะ ทำไมพวกคุณเพิ่งมาเห็นนะ
เพื่อเป็นจริงเป็นจังไงเป็นรูปเป็นร่าง
ไม่นะไอ้ภาพที่เขาลงอ่ะมีแก้วปิด แต่ไอ้ก่อนหน้านั้นเหมือนจะหน้าเต็มนะหน้าตามหน้าเต็มนะคุณพวกคุณพลาดหรือเปล่า
แต่เป็นภาพหมู่แต่ไม่ทราบว่าเป็นใคร
มีทั้งภาพหมู่ภาพเดียว มีภาพหมู่ภาพหมู่ก็มีภาพเดี่ยวก็มี ใช่ผมยังจะแซวเลย ผมยังจะเอ๊ะจะพิมพ์จะแซว เอ๊ะสงสัยน้องหลับไปแล้วไม่แซวดีกว่า อะไรประมาณเนี้ย
แล้วมีคอมเมนต์อะไรเข้าไปบางอย่างของพี่อ่ะ
ไม่มีเพราะว่าส่วนตัวผมกับบ๊อบบี้เนี่ยเจอกันบ่อย ก็เลยรู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะเจอกันหลายเดือนแล้วได้ ผมก็ไม่ได้ไปเฝ้าดูจับตาเป็นถั่วเขียวถั่วงอกอะไร ก็คือเขาแบบคุยกับใครก็ มา enjoy กัน มันกินข้าวดูหนังอะไรกันที่บ้านอะไรเงี้ยก็เขา happy เราก็ happy ใช่
แสดงว่าเจอกันได้ใช่ไหมคะพามาทานข้าวกับน้อง
สบายบือใช่
เข้ากับลูกชายได้ดีไหมคะ
น่าจะดีเพราะว่าลูกผมก็จะแบบ ชอบคนแปลกหน้า อย่างแบบเพื่อนผมอย่างเงี้ยชอบนักเลย คุณลุงคนนู้นคนเนี้ยชอบไปเล่นกับคนที่แบบ เป็นคนอื่นน่ะ กับบ๊อบบี้เขาก็สนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ คุ้นๆเพราะตอนนั้นน่ะนิวเคลียร์เขากำลังสร้างบ้าน กำลังสร้างบ้านหรืออาจจะต้องไปอุดหนุน เขาเรียกกระบงกระเบื้องอะไรเขาหรือเปล่าเอาไปรู้จักอะไรกันตรงกระบงกระเบื้องนั้นนะหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ แต่มีความ ใกล้เคียงว่าน่าจะเป็นแบบนั้น ไม่ได้บัฟเราไม่ได้บัฟแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวกันไหม มันเกี่ยวกันหรือเปล่า ไม่เกี่ยวแบบสมมติว่าของผมไปลงคู่ปุ๊บฝั่งนั้นเขาก็เลย
เปิดบ้างดีกว่า
เขาแบบ ทำไมพี่เขายังเปิด เราเปิดไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เคี่ยวเองแต่หรือว่าเป็น timing ที่เหมาะสมพอดีอันนี้ก็แต่จริงๆจะเปิดหรือไม่เปิด ก็ดีนะพวกเราก็จะได้ไม่ต้องสงสัยแล้วไง พวกเราก็จะได้ไม่ต้องแอบซ่อนๆ คือไทก้าเนี่ยคือเขาจะต้องเราตกลงกับนิวเคลียร์ว่าห้ามให้รู้ว่าเราสองคนน่ะ แบบ มีคนคุย คนคุยของเราเนี่ย ก็คือเป็นป้านะ บ๊อบบี้ก็เป็นลุงซะ เข้าใจความหมายไหมครับ เพราะว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ ไทก้ามันถามว่า เฮ้ยป้า เนี่ยทำไมป้าไม่ไปเที่ยวกับมัมมี่อ่ะ อะไรเงี้ยอ๋อป้าไปเที่ยวกับเพื่อนป้าดีกว่า แปลกเป็นแฟนกันก็ต้องไปด้วยกันดิคือด้วยความที่เด็กอ่ะเขายังแยกไม่ออกว่าความสัมพันธ์เนี่ยตอนนี้มันเป็นพ่อกับแม่ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เขายังคาดหวังอยู่ว่าเฮ้ยพ่อกับแม่ก็เป็นแฟนกัน ก็เลยรู้สึกบอกว่าเฮ้ยงั้นเราอย่าพึ่งดีกว่า รอเขาโตกว่านี้ก่อน
แต่เด็กเดี๋ยวนี้เขาเข้าใจอะไรเร็วๆนะคะ
เร็วเร็วใช่ทุกวันนี้มันยังนอนอยู่ข้างผมแล้วบอก ป้าทำยังไงให้ป้ามีสาวเยอะ อย่างเงี้ยแล้วก็บอกแล้วมัมมี่ก็เป็นสาวของป้าด้วยคนหนึ่งแต่ป้ามีสาวเยอะทำยังไงมีสาวเยอะ แล้วก็ สรุปมึงรู้หรือมึงไม่รู้กันแน่
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ